แนะนำครับ ใครอยากเติมเกมร้าน Lucky Shop มีเติมทองครับ ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะฮะ เติมไว สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ปลอดภัย จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ลองไปเติมกันได้นะครับสวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านคลิปนี้ผมมาแนะนำครับ สิบ แผนแรกแล้วก็รีวิวแผนไปในตัวจะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกมาที่เซาท์อเมริกาครับมาที่ ซี เอ เอ ครับแล้วก็มาที่ทีมนี้เลยฮะตามรูปภาพเลยนะฮะนี่ฮะสโมสโมสรโลโก้สีแดงๆตรงนี้ครับพอกด default ออกมาแผนจะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ สี่ สอง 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 ครับแผนนี้ก็เน้นไปที่การครองเกมครับสวนกลับเร็วแล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวเนี่ยทำได้ดีมากๆครับใครที่ชอบเล่นสวนกลับแล้วก็ครองเกมแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ต่อมาฮะมาที่แผนที่สองครับมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่ลีกเอิงนะฮะลีกเอิงเสร็จแล้วก็มาที่ทีมนี้เลยฮะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะพอกด default ออกมาเนี่ยแผนตอนนี้จะเป็นหน้าตานี่ฮะสาม สอง สาม สองครับแผนนี้ก็น่าสนใจครับแผนนี้เน้นการออกบอลด้านข้างของเกมสวนกลับด้วยบอลยาวแล้วก็สวนกลับเร็วๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับต่อบอลก็ทำได้ด้วยนะฮะเปิดโหม่งก็ทำได้ค่อนข้างดีครับสำหรับของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะน่าสนใจมากครับต่อมาฮะแผนที่สามครับมาที่เซาท์อเมริกาฮะแล้วก็มาเลือกที่ประเทศกันเลยฮะมาที่ประเทศนี้เลยฮะมาฮะช้าๆชัดๆครับนี่ฮะประเทศนี้ครับ นี่ฮะพอมาเลือกกันเนี่ยแผนก็ นี่ฮะเลือกประเทศนี้ปุ๊บ กดพอกด default มาเนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับส่วนตัวคิดว่าแผนนี้เนี่ยไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วถือว่าที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วฮะตรง ซี เอ็ม เอฟ สามารถเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะฮะใครชอบเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะแผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วครับแล้วก็เน้นการครองเกมนะครับต่อมาฮะแผนที่สี่ครับมาที่เอเชียครับแล้วก็มาเลือกที่ประเทศนะฮะแล้วก็มานี่เลยฮะนิวซีแลนด์นะฮะอยู่ล่างสุดเลยฮะนี่ฮะพอกด default ออกมาเนี่ยแผนจะเป็นหน้าตานี่เลยครับ นี่ฮะ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับสำหรับนิวซีแลนด์แผนนี้ก็เน้นการใช้บอลยาวครับแล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวๆทำได้ค่อนข้างดีมากครับส่วนตำแหน่งไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วแค่นี้ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะ นี่ฮะค่อนข้างโอเคนะสำหรับของนิวซีแลนด์เน้นเปิดยาวๆฮะแล้วก็ต่อมาฮะแผนที่ห้าครับมาที่เอเชียครับมาที่ เอ เอฟ ซี Championship ตรงนี้ฮะ เออแชมเปี้ยนลีกตรงนี้นะฮะแล้วก็มานี่เลยครับเลือกทีมนี้เลย นี่ฮะตามผมมานี่ฮะทีมสีเหลืองๆตรงนี้ครับพอกด default มาเนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตานี่เลยครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม ครับแผนนี้มี เอ เอ็ม เอฟ สองคนครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะครับแผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วนะฮะต่อบอลเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะฮะสวนกลับเร็วๆเนี่ยใครที่ชอบก็อย่าลืมเอาแผนนี้ไปพิจารณากันดูนะฮะต่อมาฮะแผนที่หกครับมาที่เซาท์อเมริกาฮะมาที่ประเทศครับมาเลือกที่ประเทศครับแล้วก็มาเลือกประเทศนี้เลยครับบราซิลนะฮะแผนเนี่ยของบราซิลพอปรับออกมาจะเป็นหน้าตา สี่ สอง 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 ครับจะมี เอส เอส ยืนอยู่ต่ำกว่า ซี เอฟ หนึ่ง คนตรงนี้ครับก็แผนนี้เน้นการครองเกมสวนกลับบอลด้วยบอลยาวฮะแล้วก็สวนกลับเร็วทำได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ต่อมาแผนที่เจ็ดฮะนี่มาที่ยุโรปมาที่สปอร์ตโตโต้ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยครับ นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default เนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตานี่เลยครับ นี่ฮะ สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับแผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วครับแล้วก็เน้นการครองเกมนะฮะส่วนตัวตำแหน่งอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มแล้วฮะ ต่อมาฮะมาที่แผนที่แปดครับมาที่ยุโรปครับมาที่ประเทศอีกแล้วฮะนี่ฮะนี่ฮะพอมาเลือกเนี่ยก็มาเลือกที่ประเทศนี้นะครับฟินแลนด์นะฮะนี่ฮะเลือกประเทศฟินแลนด์ครับแผนนี้พอปรับ default ออกมาเนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตา ห้า สอง หนึ่ง สอง ฮะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วครับแผนนี้ก็เน้นไปที่การใช้บอลยาวครับแล้วก็การสวนกลับด้วยบอลยาวๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับฟินแลนด์มงก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยฮะสำหรับแผนนี้ต่อมาแผนที่เก้ามาที่ยุโรปครับแล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้เลยครับนี่ฮะพอกด default ออกมาเนี่ยอ่าเลือกแผนเลือกทีมนี้เลือกทีมนี้ เอ อี เค เอฟ ซี ตรงนี้ครับพอเลือกพอกด default ครับแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับแผนนี้ก็เป็นแผนมาตรฐานนะฮะใครที่ชอบเล่นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีฮะเปิดมงก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะกองกลางเนี่ยแน่นๆเลยฮะสามารถปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือว่าเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้แบบอิสระนะฮะแล้วก็ต่อมาแผนที่สิบครับมาที่ยุโรปครับแล้วก็มาที่นี่ฮะตรงนี้ฮะ นี่ฮะพอมาตรงนี้แล้วเนี่ยก็กดเลือกทีมเลยฮะ นี่ฮะมาที่ทีมนี้เลยครับนี่ฮะมีรูปดาวสามตุดวงข้างบนนะครับพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา ห้า สอง สาม ครับแผนนี้ส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะครับมี เอส เอส สองคนครับตำแหน่งตรงนี้ไม่สามารถปรับได้นะฮะแผนนี้ก็เน้นไปที่การสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับใครที่ชอบเล่นสวนกลับด้วยบอลยาวๆแล้วมี เอส เอส สองคนแบบนี้ก็จัดไปเลยฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ